สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Superstar Geeky นะครับ เราอยู่กันในคอนเทนต์เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ 432 ครับ ในคลิปนี้พี่มีเรื่องราวค้างคาในจิตใจ ก็คือเมื่อคืนนี้ครับ เขามีการประกาศรายชื่อของผู้ที่ผ่านเข้ารอบศึกไร้ที่สิ้นสุดนะเขาประกาศมาแล้ว แล้วก็มีการโหวตหาแชมป์กันว่าใครเป็นแชมป์บ้าง ปรากฏว่าบาคุโกครับ คนนี้เซิร์ฟเวอร์ 428 นะ น่าจะเซิร์ฟเวอร์ 428 ที่ 1 กิลทอร์นาโดเนี่ย เขาได้รับการโหวตเป็นอันดับหนึ่งทุกคน เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้น ทั้งที่ซูเปอร์สตาร์กีกี้นะฮะเป็นแชมป์ต่อเนื่อง 4 สมัย ปรากฏว่าเรากดเข้าไปดูในตัวเขาครับ แม่เจ้าฮะโซนิก 5 ดาวม่วงครับ นั่นหมายความว่าเขาจะมีการ buff speed ตัวเองขึ้นมา 20%และ buff speed ให้เพื่อนแถวเดียวกันอีก 95% ของ speed โซนิก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคงไวจัดจ้านมากๆ โอ้โห จะสู้ความไวมันไหวไหม ทีนี้ครับ หลายคนคงรู้อยู่แล้วว่าโซนิกของพี่เนี่ยซูเปอร์สตาร์กีกี้จะอยู่ที่5 ดาวเหลือง 4 ดาวม่วงนะฮะ ในคลิปนี้ครับ บอกเลยว่าเสียเพชรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะ เราจะมาทำโซนิกเราขึ้น 5 ดาวม่วงกัน โดยตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแหละได้รีทิ้งเลยครับ
この俺にでかい怠惰さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだ。
โอ้มันจำใจต้องยอมจริงๆฮะรีเจ้าวัคซีนแมนร่าง 2 ทิ้งครับเอาดาวม่วงออกให้หมดเลยนะ
私は人間どもが環境汚染を繰り返す。
แล้วก็รีเจ้าเกรวินโอ้โหเกรวินบอกว่ากูเพิ่งลงศึก
はこの世界の支配者になる。人間が超越した怪
ดวล ฮีโร่ไอ้โดนปีศาจให้นะพาเป็นแชมป์ปีศาจอยู่ทำไมอยู่ดีมารีดาวม่วงกันทิ้งฮะ รีดาวม่วงทิ้งไปแล้วครับเจ้าเกรวินแล้วก็อัพเพิ่มมาให้เป็น1ดาวเพราะว่ามันเหลืออยู่ ทีนี้ ก็นี่ฮะโซนิกของเราตอนนี้พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วที่จะขึ้นเป็น 5 ดาวม่วงนะจะให้ทุกคนเป็นสักขีพยานมาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูว่า status ขึ้นมาเท่าไหร่ 3 2 1 ครับกดเข้าไปบอมโซนิก 5 ดาวม่วงมาแล้วฮะโอ้โหอย่างกับเลียนแบบขึ้นมาไหมเนี่ย พลังขึ้นไหม เหมือนว่า <laughs> พลังไม่ขึ้นนะ ขึ้นมาแค่5ดาวม่วง ทีนี้เราก็มียอด skill แล้วครับ skill เราก็ไม่แตกต่างจากบาคุโกแล้วครับ ก็คือ buff ความเร็วตัวเอง 20% และ buff ความเร็วเพื่อน 95% นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแชมป์4สมัยอย่างซูเปอร์สตาร์กิกี้ยังจะไหวอยู่หรือไม่นะฮะ เจอแบบนี้บาคุโกนี่เขาปั้นโหดจริงๆเลย ดูก่อนนะ นี่บาคุโกคนนี้ครับมาตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะ5ดาวม่วงเหมือนกันครับ มาวัดกันที่ความไวแล้วว่าใครไวกว่า เขาเปิดก่อนเรา4เซิร์ฟเวอร์เราก็ไม่กลัวครับ เพราะว่าเราคือซูเปอร์สตาร์กิกี้แชมป์4สมัย ในวันนี้ครับเย็นนี้เลยจะปกป้องแชมป์ได้ไหมนะจะเป็นแชมป์สมัยที่5ไหมต้องรอลุ้นกันดูนะดูตารางการแข่งขันก่อน ตารางการแข่งขันเนี่ยรอบแรกเราน่าจะผ่านไปไม่ยากนะครับเจอกับเนี่ยไม่ใช่เทพบุตรนะคนนี้เป็นอยู่เซิร์ฟเวอร์อะไรไม่รู้บอกว่า Sonic V2 นะเราน่าจะผ่านเขาไปได้นะครับในรอบแรกแล้วก็ต้องมาเจอคู่ชนะ ระหว่างนะฮะเวียดนาม NTK กับเวียดนามกรีน <laughs> มีแต่คนโหดนะอะไรที่สิ้นสุดรอบนี้มีแต่คนโหดเวียดนามกรีนนี่ก็เก่งเต็งแชมป์เหมือนกันนะ ตัวต้องบอกว่าตัดจัดจ้านนะฮะตัว meta ทั้งนั้นเลยทั้งเจ้าเกรวินใจเกเรแล้วก็ทัตสึมากิโอ้โหมีโจเซ่ด้วยนั่นหมายความว่าเขาจะระเบิดสนามพลังแรงมากๆอ่ะต้องมาดวลลุ้นกันว่าจะไหวไหมแล้วก็เราจะเข้ารอบไปอีกครับถ้าเกิดเราชนะเวียดนามกรีนหรือว่า VN NTK เนี่ยจะเจอผู้ชนะระหว่าง2อันนี้ฮะ นะก็น่าจะเป็นบาคุโกครับเต็งหนึ่งตอนนี้ที่มีคนโหวตเยอะที่สุดเราจะเจอกันนะในรอบ8ทีมสุดท้ายนะเราเจอกันบาคุโกฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับซุปเปอร์สตาร์กีกี้ด้วยนะฮะไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองซ้อมโซนิกกันหน่อยครับไหนๆก็ขึ้น5ดาวม่วงแล้วจัดไปลานประลองครับ ลานประลองเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยโอ้โหลีออนเจอใครดีไล่ขึ้นมาเลยไหมเจอกับเวียดนามเลดอนเลยไหมฮะเราลองดูทีมก่อนนะ อ่ะโอเคโซนิก5ดาวม่วงพร้อมลุยฮะเวียดนามเลดอนบอกว่าฉันขอเป็นกระสอบทรายให้กีกี้ฮะได้รองทีมขึ้นมาหน่อยเริ่มการต่อสู้จนได้ครับตอนนี้โอ้โหโซนิกของกีกี้ไวที่สุดอยู่แล้วครับ5ดาวม่วงขนาดนี้ boost ความเร็วและ speed มาฝังสีเงาใส่วัคซีนแมนทะลุตายทันทีทะลุโล่ปู่บอมเลย มาแล้วครับแล้วก็นี่ฮะเจ้าเกรวินเอ้ยเจ้าล่างสลัวบินเตะของสวีริวเตะไปก่อนครับแนวหลังล่วงลงไปนะครับแล้วเจ้าเกรวินครับ stun โจมตี3ตัวหน้า stun แค่2ตัวก็พออาวุธไม่ต้อง3ดาวฮะโอ้โหนี่ติดไป2ตัวเห็นไหมเรียบร้อยเจ้าเกรวินเขาไม่ได้ออกนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง challenge ด้วยนะนอกจากโซนิกเราจะ5ดาวม่วงเท่าเขาแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งอย่างก็คือเขาอาจจะใช้อาวุธของเจ้าเกรวินเป็นอาวุธ3ดาวก็ได้ซึ่งจะ stun 3ตัวของเราเนี่ยแค่2ตัวเท่านั้นแหละแต่ลองดูนะครับว่า stun 2ตัวเพียงพอที่จะเป็นแชมป์หรือเปล่าทุกคนนะรอติดตามดูและจะรู้ว่าควรสุ่มอาวุธของเจ้าเกรวินไหมโอ้โหอัศวินกับเคลื่อนปาดมาจังหวะนี้แล้วก็ระเบิดเรียบร้อยครับเหลือปู่บอมตัวเดียวแต่ว่าไม่น่ารอดครับโดนโซนิกของกีกี้ฝังสี่เงาฝังปู่บอมนอนลงไปใน turn ที่2ล่วงลงไปครับเวียดนามเรดอน ยังไม่พอแค่นี้ครับ ขออัดอันดับ 4 อย่างฟอส AFK หน่อย ได้ข่าวว่ามีทัตสึมากิโหด แต่โซนิกของกีกี้ 5 ดาวม่วงแล้วเฮ้ยเอ็ง เปิดมาก่อนแบบไม่ต้องบอกใครครับโซนิกบอกว่าขอฝังสี่เงาไปที่คนกินมังสวิรัตนะฮะ เรียบร้อยนะ แล้วก็โอ้โหไล่โจมตีใส่ทัตสึมากิครับ เพราะว่าทัตสึมากิเนี่ยพลังโจมตีเยอะที่สุดสุยเร็วเตะแนวหลังล่วงมาครับ โอ้โหบอลทองยังไม่ได้ออกแล้วก็มาละลังเตะวายุสลาตันโอ้โหทัตสึมากิโดน stun 2ตัวก็เฟี้ยวได้ ไม่ต้องถึง3ตัว ฉีกสะบั้น3เป้าหมายไม่ให้แรงแล้ว โดนลีไปแล้ว โอ้ยังแรงได้อยู่ฮะยังคงมี damage อยู่ บอลพลังงานแสงวัคซีนแมนแทงเข้าไปไม่เข้าโล่ปู่บอม หมัดเหล็กวายุไซโคลนลมหมุนตัดเหล็กมาไม่เข้าฮะไร้ประโยชน์อะ skill ulti ของบอมเนี่ยดีแค่ passive ดีแค่ skill ของนะโดนฟันทะลุโล่แตกกระจุยกระจายเหลือทัศมกิตัวเดียวครับฟลอตเข้าสู่ turn ที่2โซนิกของกีกี้บอกว่าขอฝังสี่เงาไปที่ปู่บอม นอนไหมโอ้โหติดไม่ยอดทอแล้วก็เจ้าเกรวินไล่โจมตีทัศมกิมาทัศมกิบอกโอ้ให้ฉันได้ออกเถอะไล่เตะอยู่ได้ร่างสลัวบินเตะของซุยริวอัดปู่บอมนอนลงไปแล้วเตะซ้ำเรียบร้อยฮะ ทัศมกิบอกว่าไม่ได้ออกฮะ โอ้โห speed สุดๆจัดจ้านซ้อมไว้ครับแล้วก็ไปเจอกับไรที่สิ้นสุดต่อไปไปดวลกับยูกี้ยูกี้ก็เข้าในศึกไร้ที่สิ้นสุดเหมือนกันนะถือว่าซ้อมกับผู้เข้าแข่งขันไปในตัวเลยว่าจะเป็นยังไง เอาละเข้าสู่การต่อสู้ซุปเปอร์สตาร์กีกี้เจอกับยูกี้โซนิก boost ความไวมาแล้วก็เล็งดาบไปที่ปู่บอมบอกว่าขอฝังสี่เงาฝังปู่บอมไปก่อนที่ติดไม่ย่อท้อเพราะว่ามันทะลุโล่กระจุยกระจายครับแรงมากฮะ damage แรงจัดๆซุยลือบอกว่าร่างสลัวบินเตะแนวหลังปู่บอมไม่น่าจะรอดเลยครับโอ้โหโดนเตะซ้ำแบบนี้แล้วก็ข่าวนี้แหละฮะ3เป้าหมายจะติด stun 2ตัวเตะวายุสลาตันโดนไปที่ใครขับเคลื่อนแล้วก็โจเซ่ทัตสึมากิบอกว่าเฮ้ยข่าวนี้แหละฉันได้เอาคืนเลื่อนหินทำลายฟ้าใส่กีกี้โดนเข้าไป6เป้าหมายโอ้โหคราวนี้ระเบิดกระจุยกระจายครับแต่ว่าวัคซีนแมนเรายังยืนได้แล้วก็ฉีกสะบั้น4เป้าหมายติดสนามพลังไป เอาละครับ Watch Dog Man ตัดลูกไฟมาแต่มันช้าไปออก skill ไว้หมดแล้วนะฮะแล้วก็ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาตายทันทีครับโอ้โหเพราะติดสนามพลังไว้ปู่บอมเคาะกลับมาไม่มีอะไรแต่โดนระเบิดแรงเหลือเกินเอาละฮะสวินขับเคลื่อนของกีกี้ฐานฟอร์มซินเวอร์ความหวังหมู่บ้าน3ตัวนอนไหมโอ้โหยังยืนได้ครับ ยูกี้โหดจะจัดครับ turn ที่2ครับโซนิกของกีกี้ฝังสี่เงาไปที่ Watch Dog Man ติดไม่ย่อท้อไปแล้วมาแล้วฮะซุยริวยังอยู่ไหมโดนระเบิดแรงขนาดไหนโดนระเบิดไปหน่อยนึงครับแต่ร่างสลัวบินเตะอัด Watch Dog Man ล่วงลงไปครับเรียบร้อยครับไม่ต้องมีไม่ย่อท้อ มาแล้วเจ้าเตะวายุสลาตันของเจ้าเกรวินใจเกเรทัตสึมากิบอกโอ้โหคราวนี้ฉันไม่ได้ออกฮะทัตสึมากิบอกว่าขอออกหน่อยอีกทีนึงโดนวัคซีนแมนแทงเข้ามาฮะธรรมดาไปมาแล้วซอมบี้แมนสะบั้นแขนครับแขนเหลือเกินแกทำฉันล้มแล้วก็ฮิวขึ้นมาปูบอมเคาะธรรมดาไปโจเซ่บอกว่าไม่ได้ออกอีกแล้วแล้วก็โดนฐานฟอร์มซิลเวอร์3เป้าหมายล่วงมั้งไหมเรียบร้อยครับโอ้โหเหลือเจ้าโจเซ่ กับซอมบี้แมนครับไม่น่ารอดฝังสี่เงาไปที่ซอมบี้แมนแกนอนรอไปก่อนแล้วก็เพื่อนแกอย่างโจเซ่ต้องโดนล่างสลัวบินเตะทั้งที่มีกระดูกหักจากเจ้าเกรวินก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหยูกี้นี่ ถือว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันที่โหดมากๆนะ เข้าไปในอะไรที่สิ้นสุดเหมือนเรานะฮะแล้วก็สู้ได้ถึง3 turn นะไม่ได้แล้วฮะเราต้องทำพลังอัดแล้วก็หนีให้ได้ ต่อไปเป็นเวียดนามเรดอน เวียดนามเรดอนครับมีสิทธิ์โอกาสจะเจอกับบาคุโกก่อนกิกี้นะเรามาดูซ้อมกันหน่อยว่าความพร้อมของเวียดนามเรดอนเนี่ยเป็นขนาดไหนนะ80 เพชรจัดไปเลย เข้าสู่การต่อสู้ซูเปอร์สตาร์กิกี้กับเวียดนามเรดอนครับซ้อมให้เรดอนเขาหน่อยนะเขาจะไปสู้กับบาคุโกก่อนเราฝังสี่เงาไปที่โซนิกเวียดนามเรดอนบอกโอ้โหให้ฉันออกบ้างฮะล่วงลงไปครับโซนิก5ดาวม่วงอัดไป มาแล้วฮะเจ้าซุยริวร่างสลัวบินเตะแนวหลัง ติดกระดูกหักอยู่ด้วยครับโอ้ยังยืนอยู่ได้แต่ว่าโดนเตะซ้ำไปและนี่ฮะเจ้าเกรวินเตะวายุสลาตัน stun 2เป้าหมายก็พอครับไม่ต้องถึง3ครับมันเปลืองเอาตัวอาวุธไปลง SSR บวกดีกว่าแล้วก็ฉีกสะบั้น3เป้าหมายไประเบิดทันทีอัศวินกับเครื่องกายร่างเป็นขั้น3เตะมาเลยแม็กใส่ฟ้าสตันไม่กลัวเพราะแกจะโดนเก็บด้วยนี่นะฮะอัศวินขับเคลื่อนของกีกี้ฐานฟอร์มซิลเวอร์คูณ3ก็พอนอนไปก็แม็กใส่ฟ้า โอ้โหความอึดไม่มีแม็กใส่ฟ้า stun อย่างเดียว ฝังสี่เงาไปเรียบร้อยโอ้โหยังติดไม่ยอดเพราะเตะซ้ำมาอีกแล้วก็มาแล้วฮะ stun เตะซ้ำไปอีก เอาให้ล่วงครับเตะจนกว่าจะล่วง เรียกได้ว่ารองเท้าเปียกๆเตะจนกว่าจะแห้งฮะโอ้โหเรดอนลงไปก็ซ้อมให้เวียดนามเรดอนเขานะครับว่าเขาพร้อมจะชิงชัยขนาดไหนนะก็ประมาณแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวรอดูเย็นนี้ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกับซูเปอร์สตาร์กิกี้ว่าจะป้องกันแชมป์4สมัยแล้วขึ้นไป5สมัยได้ไหมบาคุโกเขาโหดจริงๆครับตัวแล้วก็แต่ละคนก็โหดมากๆทั้งรีเฟกนะเวียดนามกรีนนะเรียกได้ว่าเดือดสุดๆแล้วก็สนุกสุดๆกับดวลไร้ที่สิ้นสุดฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับซูเปอร์สตาร์กิกกี้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะอยากให้ทุกคนช่วยกันจัดแผนด้วยเวลาจัดทีมจัดยังไงเนี่ยแล้วถ้าเกิดมีเวลาอาจจะไลฟ์สดนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ